อืมอืม อืมโดนสักทีนะนะ โดนสักทีโดนสักที อืม อืม โดนสักที ยี่สิบนาทีที่รอมา ตามยี่สิบนาที ตั้งแต่ตรงนู้น อืม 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 อืมอืม อืม ขอดูไซส์หน่อย โอ้ อืมไซส์สาม มาตรฐานเลย ถ้าเป็นคอก ประมาณสาม โอ้ตัวนี้ สี่ว่ะนะนะ โอ้สี่ได้ตัวนี้สี่ได้ครับนะนะ สี่สี่ถึงตัวนี้ โอเค โอเคถึงสี่ครับตัวนี้ หมดหรือยัง แต่เขี้ยวนะโอ้กลัวจะกัด ตามอยู่ยี่สิบนาทีประมาณยี่สิบนาทีผมตามมา หมดแล้วใช่ไหมโอเคโอ้สี่ได้ถึงครับนะนะ โอ้ย อืม อืม โอเคดูตัวครับ มาดูตัวครับนะนะ นี่ครับ อู้ ผมชั่งดีกว่า เดี๋ยวผมชั่งดีกว่า มันจะสี่หรือห้านี่แหละเอามันเลยสามแน่นอนแล้วเนี่ย ผมว่าเลยสามนะ ตัวนี้นะ จะสี่หรือห้าแค่นั้นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองชั่งดูนะนะ แป๊บนึงแป๊บนึง เอ้ยแต่ช่างสึกพังว่ะ โอ้ แต่ช่างเสียนะ ช่างไม่ได้โอ้ช่างมันช่างมัน โอเคแล้วนะ ประมาณ สามกว่าสี่นะ สามครึ่งถึงสี่ครับนานาตัวนี้ครับนานานี่ครับ ดูครับ นี่ครับ สวยครับนานาเขียวเลยครับ โอเคนะนะเออ ปล่อยมันครับไปหาตัวต่อไปครับมันไปเลี้ยงลูกครับ โอ้ โอเค ไปหนู โอเค โอ้โหหาตัวต่อไปครับ